สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ แล้วก็ยังคงนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหาค่ะ วันนี้ภารกิจจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หก สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดตรวจติดตามและประเมินผล การปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือประชาชน ตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัตินะคะ ในระยะที่ หนึ่งถึงหก ในการบังคับใช้ ห้า มาตรการหลัก ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งผลการประเมินก็อยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ แต่ชุดตรวจของเราก็ยังได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติม พร้อมเน้นย้ำการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดต่อไป ในพื้นที่อำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองนั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับคณะครูนักเรียน จากโรงเรียนบ้านป่าแดง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่ง จำนวน ห้าสิบ คน ในโอกาสเดินทางมาเยี่ยมชมศึกษาดูงาน ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบ พรรษา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เทิดไท้องค์ราชัน เพื่อนำความรู้ที่ได้รับนะคะ ไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันของครอบครัว และเป็นเยาวชนต้นแบบต่อไป ในการศึกษาดูงานครั้งนี้ เป็นการท่องเที่ยวนะคะ แหล่งเรียนรู้สู่วิถีโคกหนองนา พาชมต้นน้ำป่าสัก โดยหน่วยก็ได้บรรยายให้ความรู้และนำนักศึกษาดูงานตามฐานการเรียนรู้ต่างๆ ภายในศูนย์นะคะ ณ ตำบลเสดียง อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ